โอเคผมก็ใครเห็นผมสู้กับพี่เฌอปรางเป็นล้านคนเลยครับผมนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมเยี่ยไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ให้คุกกี้ทำนายกันคอยสู้ fortune cookie มาลองดูสิอาจจะเจอของหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อเธอ
โอ้ เฮ้ยสนามประลองอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคแต่หิวแล้วว่ะ โอเคหาอะไรกินก่อน โอเค หยิบมา กินก่อนดีกว่า มี Lucky Block BNK48 Lucky Block Bed War แล้วก็ Lucky Block Dark Lucky Block Mix Lucky Block Delta Lucky Block Fat Diamond Lucky Block Astor Lucky Block Spiral Lucky Block Lucky Block Crystal Bear Lucky Block อย่างละ3อันเหรอเนี่ย ยกเว้น BNK BNK มันเยอะแปลกๆนะ BNK ตั้ง18อันเนี่ยอันนี้แค่3อย่างละ3 Lucky Block BNK น่าจะดีนะโอเคเก็บมา โอเคแล้ว pickaxe ไม่มีอ๋อนี่ไงโอเค I'm sorry ชึบโอเค แล้ววันนี้เราจะมาสู้ใครวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขอ ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน BNK ไว้ปิดท้ายแล้วกันมันจะได้ดูจำๆไปหน่อย โอเค สู้ใครวะนั่นอะเอ้ยมี ติดที่หัวมีอะไรติดที่หัวนั้นคุ้นๆรู้แล้วเห็นหน้าแล้วพี่เชอนั่นเอง โอเคVIP ของเรานะครับผม ก็คนแรกเลยครับผมพี่ออนนะครับผม มองคนที่สองเป็นวิกตัสนะครับ ไงเป็นไง นี่ทำ <laughs> ดูลิ้นดิคนที่สามเป็นพี่บี้เดอะสกานะครับผมคนที่สี่ก็จะเป็น พิสิกหรือมิวสิกนั่นเองนะครับผมคนที่ห้าก็จะเป็นน้องโมบายนะครับผมคนที่หกชื่อเอเลี่ยน what the fuck ปัน <laughs> ผมลืมเปลี่ยนชื่อ โอเคงั้นก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมนะครับวันนี้ ผมก็จะมาเปิด Lucky Block เขาเรียกว่า Lucky Block OP ป่ะวะ เอาง่ายๆคือเปิด Lucky Block ทั้งหมดที่ผมมีนะครับจะสู้กับพี่เฌอปรางนะครับผมล้านคนเลยนะผมท่านผู้ชมนะดูดิ วันนี้แบบนะแน่นเลยอะแน่นสนามเลยอะ <laughs> นะครับผมนะคลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอ 1,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนี่ครับผมดูดิ อัดแน่นมากก็คือไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์ให้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเค ป้ามาโอ้โหมาถึงก็ได้ของดีเลยท่านผู้ชมนะเราได้รองเท้ามาเอ้ยไม่ใช่ Energy Sword นะครับผม โอเค ก็บวก10บวก17ก็คือ attack เนี่ยคือแค่17อันแค่17นะครับผม damage นะครับผม อันที่2โอ้ lucky block เปล่าๆคิดถึง lucky block แบบนี้นะ ไม่ได้เปิดนาน lucky block โอ้ ดอกไม้ ไหนๆก็มีละเอาประดับแม่มเลยนะครับนะมีอีกไหมมีก็ประดับอีกมาประดับไปนะจัดไป นี่มีอีกก็ประดับไป ไหนๆก็ให้มาละประดับแม่มเลยนะเราจะได้แบบว่าไม่ต้องทิ้งขว้างๆนะ นี่นะประดับมั่วๆอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก็ออกมาดูสวยเองแหละ นะ โอเค4อันดอกกุหลาบ4อันใช่ไหม ไม่ใช่ดอกกุหลาบดิป๊อปปี้ โอเค โอเค เรียบร้อยเป็นไงดอกไม้ช่างสวยงามสุดเหลือเกินเป็นไงดูถ้าดูอย่างงี้ก็ดูสวยนะ ไง เขาเรียกว่าศิลปะไม่ใช่ศิลปะ <laughs> ได้ระเบิดมาอีกแล้วเก็บไว้แล้วกันนะมีกล่องอะไรก็เก็บไว้ โอเค ป้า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  บวก64ได้มาเป็นรองเท้าไม่ใช่รองเท้าได้กางเกงมาผม random legging นะครับผมเราจะได้กระโดดกับเห็นตอนกลางคืนนะครับผมนะ โอเค ไม่รู้ว่าผมจะสู้กับพี่เชอร์แล้วจะชนะหรือเปล่าก็ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับเนี่ยมีหัวคนบนกล่องเช็ดดู อีกแล้วเหรอ มีอีกก็วางตรงนี้แล้วกัน โป๊ะเป็นไงศิลปะ <laughs> Diamond Lucky Block นะครับผมสุดท้ายน่าจะเป็น Lucky Potion นะใช่ไหมมาเป็น Rocket Jump ว่ะ ลองกินดู Rocket Jump โว้ว สูงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วตกมาจะเป็นยังไง แจะตาย รู้เรื่องนะ แต่ผมไม่ชอบไอ้ที่มันแบบ jump boost อะมันหงุดหงิดหงุดหงิดไปไงไม่รู้ว่าเนาะ ท่านผู้ชมว่าไหมงั้นเก็บเกาะไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ย shit what the fuck ขอไปสำหรับคำหยาบ no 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 โอ้โห มาเลยมาเลย ระเบิดดิ นั่นแหละก็แค่นั้นแหละไปดิโทโถถัง เอ้ย อีกแล้วเหรอผมนี่เป็นอะไรกับ creeper วะเนี่ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหดีนะที่ได้ creeper ช่วยชีวิต ไม่งั้นนี่ผมตายไปแล้วอะเนี่ย แม่ โอเคโอ้เราได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเรามี Aston Coin นะครับผม สาธุขอให้ได้ของดีๆเถอะชึบปุ๊บ โอ้เย่ ได้อะไรมาวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะของดี What the fuck ตายแล้วเกิดใหม่เถอะเรา ปุ๊บโอเค นี่ผม <laughs> พี่ปันชื่อเอเลี่ยน what the fuck ผมลืมเปลี่ยนชื่อ ตายแล้วนี่เป็น Spat Me เดี๋ยวไว้ค่อยปาใส่ นั่นแหละครับพี่เฌอปรางดูซิเขาเนี่ยแหละครับเขาเยอะแค่ไหนนี่เราได้ Red Dragon Dungeon มาเปิดมาเราจะได้ Red Dragon Dungeon มานั่นไง นี่ผมเดี๋ยวผมขอพาชมให้ดูนะ นี่เป็นไง เนี่ยมันดูเท่สักแค่ไหนล่ะข้างในนั้นก็จะมีของต่างๆนะครับผมลัคกี้บล็อกเนี่ยมันมีหลาย dungeon นะ Spiral อะ แต่มันเท่าที่จำได้มันน่าจะมี trap ใช่ไหมนั่นไง โอเคเปิดมาก็จะมีเรื่อยๆอย่างนี้ ระวัง ระวัง จุดๆๆเจ็บ โอเค เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเอ่ยไม่น่าเสียง เพราะว่าข้างล่างเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันมีหนามหญ้าเพิ่มมา เฮ้ยจุด จุด จุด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 อย่าโดนนะอย่านะ อย่านะมึงอย่า เดี๋ยวมันเป็นทรายป่ะถ้าเป็นทรายนี่ผมกระโดดเล่นได้เลยนะแต่มันไม่ใช่ไงผมว่ามันจะต้องมีระเบิด แน่นอน คิดว่ากูโง่เหรอฮะ ว้าวสุดยอดไปเลย โอเค สุดยอด ว้าว สุดยอด เฮ้ย กูเก็บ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 ไม่ทันหวงของไง คนมันหวงของ อ้าวโธ่อย่างน้อยก็ได้มาเยอะอยู่นะ ไม่เป็นไร มีปุ่มอย่างนี้ What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอเคเราได้นี่มาก็จริงๆไปนะไอเศษทองนะ โอเคได้เวลาบวกนะบวกกับบวก บวกบวกบวกไปนะ โอเค โอเค เยี่ยมไปเลยอันไหนไม่ใช้ก็ทิ้งทิ้งไป โอเค เปิดมา crystal coin ว้าว มันต้องจังเซ่ มันต้องจังเซ่ โอเค เยี่ยม เราได้ขวดน้ำมา มันคือ Ultimate Crystal Drink ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราจะเกิดปฏิกิริยาที่โหดมากไม่ใช่เรากินแอปเปิลดู ขนาดกินแอปเปิลยังขนาดนี้อมตะ รับรองว่ามันอมตะถ้าเกิดเรากินนี่เข้าไปเพิ่ม เราก็จะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนี่แหละคือคริสตัลเยี่ยมไปเลยเราก็ได้ magic nuke มาไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้รู้แล้วว่ามันเอาไปทำอะไรได้ให้เก็บไว้ก่อน เราได้ crystal coin มาอีกหนึ่งอันไม่รู้ไปทำอะไรงั้นรู้แล้ว แม่ง <laughs> ทิ้งแม่ง โอ้เราได้อะไรไปอีกเดียวโอ้มันคืออะไรคืออะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันเก็บไว้ก่อน โว้รู้สึกว่าตอนนี้เราล่องหนได้โอ้เราได้ขวานมา นี่ The Cumbersome Crimson Cutter ฮะ เอาเรื่องนะอันเนี้ย โอเค คริสตัลมาอีก ของดีมาอีก นั่นแหละ ดีสดสด crystal coin มีไว้ทำมาเยอะแยะวะเนี่ย มันเอาไป craft ได้เหรอ น่าจะ เฮ้ย เราได้ crystal material ว่ะ เฮ้ย รู้สึกเกาะเราไม่มีเลยใช่ไหม เราจำเป็นที่จะต้องมีโต๊ะ craft วะนะ โอเค โอ้ เราได้ธนูมานะ โอเค แฟตเราจะใช้ Lucky Block Base War เอ้ย เรายังไม่ได้เปิดอันนี้เลย เปิดมา เราจะได้ยา jump boost ใช่ไหม Splash me Contain the essence of extreme slime ไม่ไว้ใจ มันอาจจะไม่น่าไว้ใจก็เลยปาไปก่อน โอเค เฮ้ย เราได้ pickaxe ชี้ใช่ไหม ชี้ pickaxe sharpness X เลยเหรอ ฟู วูวูวูเออ เก็บไว้ตอนชนะ เพื่อจะชนะ เออ เราลืมไปว่าเรามีลัคกี้บล็อกนี้อีก ปู ปู โย่ไข่น้อย แล้วมันมีเพชรด้วย เราจะบวกดีไหม บวกก็ได้ ให้มัน100ไป นะ โอเค ปาบปาบปาบ อ๋อ นี่มัน100แล้วนี่หว่า โอเค เราก็กระจายกระจายให้มันเท่าๆกันไป นะ โอเค เท่ากันละ โอเค แล้วก็ โอเค นี่บวก100ละ แล้วก็อันนี้เสียใจนะ เรานายแค่บวก12เอง เปิดบวก12ก่อน เราได้บังเกอร์มาว่ะ เราได้ barrier มาว่ะท่านผู้ชม นั่นมันคืออะไรนี่ คือไร Touch over sand น่าจะ เฉพาะทรายมั้ง โอเค บวก100อันสุดท้ายของ Bed War เราได้ Open the next box ช่างมันเถอะ โอเค Lucky Box Fat Lucky Box Fat มีอะไรดี ชุบ What the fuck ลงไปเองก็ได้ What What the fuck โอ้ ซูมซอส รู้งี้กูจับบวกแม่มเลยนะ นี่บวก12ไปเด อ่ะ บวก30บวก48บวก66มันต้อง100อ่ะ ไม่100ไม่ได้ละ เออ บวก100จนได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม barrier ใช่ไหม เอ้ย ผมมีอะไรเล่นวะท่านผู้ชม ผมมีอะไรเล่น ผมมีอะไรเล่น จริงๆ ผมมีอะไรเล่น จึ๊บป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 ึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ไงผมท่านผู้ชม อยากบอกให้โลกรู้นะว่าผมเนี่ย บินได้เว้ยท่านผู้ชม นี่นี่นี่ ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ นี่ไง โคตรโหด เป็นไง เออโอ้โถไม่อยากจะโม้เนี่ย เล่นอะไรของกูนะช่างมันเลยครับ นะ โอเค โอเค เราได้ Super Unlucky Potion เดี๋ยวค่อยไปปาใส่พี่เชอร์นะ โอเคเราเหลือ BNK48 Lucky Box กันแล้ว โอ้ fuck นัวมัน Lucky Box มันจะดีขนาดนี้แต่มันกลับเป็นอย่างนี้ โอเคเราได้ Speaking Boot โอเค ก็ดี Coral Staff อันนี้คือเป็น Lucky Box ที่ผมคุ้นเคยมากที่สุดตั้งแต่เปิดมาถึงจะแบบไม่ได้เปิด คือยังไงไม่ได้เปิดบ่อยขนาดนั้นแต่คือคุ้นเคยกับมันมากอันนี้ Ultrasonic ถ้าเราใส่ไปเราจะวิ่งไวบวกกับ กระโดดสูงด้วย เราก็ไม่เอา แปะโอเค เปิดมา Lucky Box BNK ผมบอกเลยว่าผมชอบมากแต่วันนี้ มันไม่ใช่วันของนี้ <laughs> มันไม่ใช่วันของ Lucky Box อันนี้ว่ะ The Folk ได้ของดีมาว่ะท่านผู้ชมเราได้ Big Ultrasonic Berry นะครับผม โอ้ได้ฝูงทองโอ้เราได้ Green Jet Helmet นะครับผม นะครับ เราได้ Probe Boot มา ใช่ไหม Probe Boot เป็นไงโคตรชินอ่ะอันนี้จะเป็น Ultrasonic นั่นแหละครับ Bow เราก็จะได้ Proof Chest Plate นะครับผม เราก็จะได้Proof Bow เหมือนกัน นะครับผม โอ้ขวาน แจ่มไปเลยงั้นทิ้งอันนี้ไป เก็บมาเยี่ยม หมดแล้วอันนี้คือยาอะไร ฮะ Armor อ๋อถ้าเกิดเราปาใส่เข้าตัวเองอะเกาะแม่งจะหายหมดเลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เราก็จะ ยังไงเฌอปรางก็ไม่มีเกาะอยู่แล้วนะ งั้นก็เอาไป ใส่ไอ้พวกนี้แล้วกันดูดิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดปฏิกิริยาอีหยัง ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น Super Lucky Potion ไป รู้เรื่องรู้เรื่องแต่เราทิ้งไปแล้วชิบหายแล้ว อันเนี้ยเราจะไม่เอายาใส่ พี่เชอแล้วกันเนาะ แต่มันจะสู้กันเองอะนั่นนะเมื่อกี้ฮัลโหล โอเคงั้นเอาทิ้งของที่ไม่ใช้แล้วกันนี่ OP Magic อ๋อ โอเค Reviving โอเค กินเข้าไป น้ำดื่มกินเข้าไป แอปเปิลกินเข้าไป Big Berry อ้าว กินเข้าไป เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความแรงสวดสวด มา พร้อมรบเว้ย มา ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เราจะพร้อมรบแล้วสินะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนะพี่บี้ใช่ไหม นะโอเคผมก็ใครเห็นผมสู้กับพี่เฌอปรางเป็นล้านคนเลยครับผมนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมเยี่ยไป อย่าลืมดูพวกผมนะอย่าลืมดูผมนะอย่าหายเหมือนตอนนั้นนะโอเคนะ ป้าบมา เสียดายว่ารอบนี้เราเปิดเราไม่ได้บาซูก้าเนาะ โอเคไม่เป็นไร มาเข้าไปเลย เดี๋ยว เนี่ยเขาตีผมไม่เข้าเลยนะเว้ยเป็นไงโหดปะล่ะ โหดปะล่ะ โอ้โห มาน้องๆบอกห้ามอ่อนจัดให้เลยพี่จัดให้ โดนลุมซะขนาดนี้เอาขวานไปกินไปก่อนไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคือแบบโดนลุมซะขนาดเนี้ยให้ผมตายเหอะ <laughs> แต่นะผม รับรองเลยว่าผมชนะแน่นอน 100% นะเพราะว่าผมเนี่ย ใส่เกราะไง งั้นผมจะถอดเกราะดีไหมน้องๆเขาบอกว่าพี่ห้ามอ่อนนะไม่เป็นไรมา โอ้โหล้างโคตรเลยเมื่อกี้ชิบหาย โอเค มาเดี๋ยวผม ถอดนี่ให้ก็ได้มา ถอดนี่ให้ก็ได้มา คือถอดทั้งหมดอะผมก็ไม่ตายเพราะผมกินยานู่นนี่นั่นไปหมดแล้วไงนะก็ไม่มีผลอะไรมากหรอก มาเลยผมยังไม่ได้ใช้ขวานเลยกับพี่เชยนะ <laughs> พี่เชยมาเลยสิ มาคือบอกเลยนะว่าพี่เขาเนี่ยตีโหดมาก คือมาพลังหมัดอะโหดมากแต่คือ สู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยอะนะ คือมันผมอมตะไงไม่มีวันตาย เฮ้ยพี่เชอ ชิบชิบ เอาไปกินเอาไปกิน อ้าวเงียบ นี่เห็นไหมเขายังตายยากเลยนะกว่าจะตีเข้าเนี่ย <laughs> โอเค มาคอร์สตาฟคอร์สตาฟยังไม่ได้ลอง ไม่ลองไม่รู้โอเคแล้วก็ต่อด้วยซูมเลย โอ้โห เยอะมากผมบอกเลยนะโอ้โหยอมยอม ยอม ยอมเลย ว้า เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขายังเยอะอยู่ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห โอเคยังหายไปเยอะอยู่นะ หายไปเยอะอยู่นะ โอเคเยี่ยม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  ล้างโคตรล้างโคตรล้างโคตร โอเคโอเคโอเคทำไมยังเหลือเยอะอยู่วะเนี่ย What เหลือโคตรเยอะ โอเค โอ้โหขนาดดาบนี่มันยัง ตียากเลยนะกว่าจะเขาจะตายนะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแล้ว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  เหนื่อยแล้ว มา มีอีกก็ไอ้หมาอะไรเนี่ย โอเค ยังเหลืออีกข้างในโอ้โหทำไมเหลือเยอะขนาดนี้วะเนี่ย What the fuck เยอะมาก มันมีอะไรที่มันให้แบบ ก่อการร้ายไหมเฮ้ย เรายังเหลือเดลต้าความหวังของหมู่บ้าน ชึบ โอ้ยหมาน้อย ไม่มีแล้วสินะ มันก็ ต้องใช้อันนี้จริงๆแล้วล่ะ มา ฮ่าฮ่าล้างโคตร <gasps> กูตายได้ไง The fuck กูตายได้ไง โอ้โหถ้ามันนานขนาดนี้แล้วผมตายนี่คือแพ้แล้วครับ แต่ก็มีเกาะก็ใส่ไป <coughs> มาต่อมา มา มา มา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 ขยับขยับขยับเข้ามาสิ คืองงคือตายได้ไงยาก็มีอยู่ เฮ้ยลืมไปลืมกิน โอเคกินหน่อยก็ได้นะ มาพร้อมรบต่อไว้พร้อมรบต่อพร้อมรบต่อ โอเคยาอย่าเพิ่งหมดนะที่ตายนี่เพราะว่ายาหมดชัวร์ๆแพ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เอาให้หมดนี่แหละ <laughs> มา โอ้โหระดับกัปตันแล้วผมแพ้จนได้ ธนูนี่โหดจริง ธนูนี่โหดจริง หมดยังหมดตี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 ยังหมดแล้ว โอ้ย เฮ้ยผมนี่เหนื่อยเลยนะครับผมโอเคผมก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะผมอยากให้มีอีกก็คอมเมนต์กันได้ว่าให้เป็นใครนะครับโอเค บ๊ายบายอีอี เกีย